สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาค้นหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ค้นหมี่ย้อนยุคแบบโบราณพี่น้องนี่แต่ว่าซุมื้อนี้หาเบิ่งยากแล้วพี่น้องส่วนมากเขาสิมีแต่เอาอันมีแต่สิเอาเคี่ยวสำเร็จรูปอยู่นำตลาดมาเลยพี่น้องคือบ่ส่วนมากสิบ่ค่อยเฮ็ดพี่น้องเอามาเฮ็ดสู่เบิ่งพี่น้องก็สิเฮ็ดอันนั้นลบแล้วลบอันละว่าล่ะพี่น้องเขาอยากได้หลายหลายผืนเฮาก็เฮ็ดหลายอะล่ะพี่น้องเพื่อสิออกมาเป็นอันชิ้นเป็นผืนก็หลายขั้นตอนครับพี่น้องโอเคถ้าก่อนเอามาหอดเดี๋ยวลงมาหอดนี่เราเฮาเฮ็ดกลับขึ้นไปพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าตรงหนึ่งมาหอดนี่พี่น้องตรงหนึ่งมาหอดนี่หอดนี่ก็สองตรงนี่ก็สามตรงสี่ตรงห้าตรงหกตรงเจ็ดตรงแปดตรงเก้าตรงสิบตรงประมาณนี้นะพี่น้องมันเฮาอยากได้หลายตรงเฮาก็เอาเฮ็ดลงมาอีกเอาใหม่มาใจอันนี้แหละเออข้อสีควมแล้วเอาข้อไปนี่เอาใจอีกไปคันถือว่าได้แล้วเฮาก็เอาใหม่ใส่อีกแหละพี่น้องจังงับเอาได้ ไก่ละเฮ็ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแหละพี่น้องเฮ็ดจนกว่าว่าเฮาสิพออยากได้เท่าใดอยากได้เท่าใดลบทุนเฮาเท่าใดลบเฮาก็เอาเท่านั้นแหละพี่น้องส่วนมากห้างคนเพิ่นก็สิเฮ็ดออกมาจ่อๆเฮ็ดเอาเครื่องเดียวมันก็สิขอปั๊บข้างนั้นขอปั๊บข้างนี้ปั๊บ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 สิแล้วไว้ว่ากันพี่น้องบ่ได้ย่างแย่ขาพี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นมีห้องแบบโบราณมันก็เฮ็ดแบบโบราณไปไปก่อนพี่น้องยายรัดขาสั่นแขนสั่นพี่น้องก็เลยได้ย่างห้างคนเพิ่นขายาวเพิ่นก็บ่ได้ย่างหลายเก่ามันก็ยืดใจเลยล่ะยายรัดผู้เตี้ยผู้ต่ำเนาะเครื่องขาสั่นเนาะพี่น้องสิประมาณนี้พี่น้องเรื่อยๆพี่น้องขอปั๊บข้างนั้นขอปั๊บข้างนี้ล่ะพี่น้องเรื่อยๆได้หลายตรงเอาหลายตรงยายรัดสิเฮ็ดให้เบิ่งพ่อข่าวจังซี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัดมัดหมี่ไปถ่ายเบิ่งซะมีก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวเบิ่งใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ